กลับมาสู่อีกช่วงหนึ่งของรายการสบายโซนแล้วค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะปองกับต้อนอยู่กันหน้าน้ำตกในเองกรา
ครับผม ไม่ใช่แล้ว ในร้านที่เนี่ยแหละ
อ๋อในร้านบ้านกัมปูนั่นเอง
อืม นั่นครับผมแต่ว่า สวยมากสวยมากสวยมากนะมีน้ำตะไคร้ให้กินด้วยตลอดเวลา
บรรยากาศสดชื่นมาก น้ำตะไคร่ใครจะทานลง <laughs>
ตะไคร้เลยตะไคร้เลยนะครับผม อ่ะ
อ่ะคุยกันต่อดีกว่า
เข้าเรื่องดีกว่า เราไปเที่ยวมาเนี่ย เยอะแยะมากมายเนี่ยยังไม่หมดอันนั้นคือเป็นรอบนอกของที่เราไปนะครับถ้ามาในเมืองเนี่ยจะเจอนี่เลยครับ
อืม อืม
โอเปร่าเฮาส์
อืม
รู้จักแน่นอนนะ
เป็นที่ที่ใครไปซิดนีย์ถ้าไม่ไปที่นี่ก็ถือว่าไปไม่ถึง
ใช่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองซิดนีย์เลยนะครับจะเป็นรูปแบบเรือใบซ้อนๆกันหลายๆชั้น
อืม
สวยงามมากๆนะครับ และใกล้ๆกับโอเปร่าเฮาส์นั่นก็คือสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ที่เป็นสะพานที่ใหญ่มากๆ และแบบว่าให้คนสามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
อืม อืม
แต่ว่าเราไม่กล้าขึ้นไปไง เพราะว่า
ขึ้นไปเหมือนขึ้นไปยอดสุดของสะพานเนี่ยนะ
ใช่แต่สูงมากๆก็คือขึ้นไปต้องเดินไงเหนื่อยไงผมก็เลยดูจากข้างล่างพอแล้ว
อ๋อ อืม
แค่นั้น
แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างคะแล้วอย่างแบบแฟนคลับนัดต้อนที่ไปเขาว่ายังไงกันบ้าง
โอ้โหก็น่ารักมากๆครับผมไปทุกที่ก็ถ่ายรูปทุกที่ครับก็เจอที่ไหนสวยงามก็ถ่ายรูปร่วมกัน
อืม มันเป็น
สนุกสนานกันไป
ความแน่นอนอยู่แล้วนี่แสดงว่าไปไหนเนี่ยก็คนมีคนรุมถ่ายรูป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 
ใช่ ถ่าย
จนได้ข่าวมาว่าคนเนี่ยคนท้องถิ่นที่นู่นเนี่ยก็สงสัยว่าสองคนนี้นี่เป็นใครบางคนก็ถึงกับขอถ่ายรูปเลยใช่ไหม
ถึงขั้นอายครับผม
เอ้ย
ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปมุดไว้อยู่ส่วนไหนนะฮะจะมีช่วงที่รอขึ้นเรือครับพี่เราก็จะมานั่งอยู่เป็นเก้าอี้ครับผมเก้าอี้ก็จะมีต้อนพี่นัทแล้วก็มีทีมงานหลอมแหลมนิดหน่อยนะฮะ
อืม
แฟนคลับเราก็น่ารักมากครับผมยืนล้อมมันเป็นวงกลมเลยพี่ ประมาณ100 กว่าคนยืนล้อมกันแล้วก็นักชาวต่างชาติเขาก็เดินไปเดินมาเอ๊ะอะไรมันล้อมอะไรกันก่อม็อบอะไรแถวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มองเราไงแบบทุกคนเดินผ่านไปก็มองว่าใครวะไอ้นั่งตรงกลางไอ้ใครไม่รู้จักอะไรเงี้ยจนเราว่าอายมากเราก็เลยต้องลุกหนีออกไปครับผมให้เขาแยกย้ายกระจายตัวกันนิดนึงอะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อ อืม อืม อ๋อ ก็เลยได้กิตติศัพท์มาว่านะคะมีคนไทยที่เป็นนักข่าวที่ประจำอยู่ที่ซิดนีย์เนี่ยมาทำข่าวด้วยและแถมยังให้ถ่ายปกหนังสือในแบบท่าพิเศษด้วย
ใช่ อย่างที่บอกว่าไปออสเตรเลียเนี่ยคนไทยเยอะมากพอไปเข้าร้านแบบว่าขายของของไทยเนี่ยเขาน่ารักมากนะเขาจะลดให้เราหมดเลยลดทุกอย่างมีการลดแลกแจกแถมแถมมากกว่าซื้อเองอีกนะพี่
อืม อืม โอ้
แล้วไปกินร้านอาหารไทยเนี่ยเขาก็ลดให้อีกนะครับแล้วก็พอดีว่าเจ้าของร้านอาหารไทยที่ไปกินที่นู่นเขาทำสื่อที่นู่นด้วยไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยโอกาสเหมาะพอดีเลยเขาก็เลยแบบพาเราไปสัมภาษณ์ลงของเขาอะไรเงี้ยคอลัมน์ของเขาอะไร
อ๋อ อ๋อดีมากเลยค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราพักคุยเรื่องสนุกๆไว้ก่อนนะคะไว้ช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อกับ Thai Exclusive Trip with AF ตอน AF นัตต้น Live in Sydney ค่ะ
ครับผม
สบายเงินทำอะไรก็รู้